เสียนไก่จ๋าเหล่าบรรดานักเลงไก่ ผู้ที่มีใจศรัทธากีฬานี้ ก่อนออกชนต้องสุ่มเลี้ยงให้ดีๆบ้านไก่ชนนี้คือแหล่งรวบรวมข่าวสารวงการไก่ เปิดมาดังเปิดมาฟังความเป็นมา ประวัติไก่ซุปตาตัวเก่งๆในเมืองไทยเปรียบคู่ต่อสัปดาห์ต้องพูดจาภาษาไก่ ไก่ยกทรงเปิดเอาไว้ดูเพื่อผ่อนคลายสองรายการสุดท้ายบุกถิ่นไก่เก่งและสรุปผลไก่ สู่สังเวียนที่เซียนไก่มักเชิดชูสังเวียนที่อยู่ในมาตรฐานการชนไก่ ไก่ทองอินเตอร์มหาลาภและเทิดไทยสนามนานาภาคอันดามันก็ใช้ไหลอีกสังเวียนที่ต้องไป ก็ต้องเป็นป้อบางเลน เกิดมาดังเปิดมาฟังความเป็นมา ประวัติไก่ซุปตาตัวเก่งๆในเมืองไทยเปรียบคู่ต่อสัปดาห์ต้องพูดจาภาษาไก่ ไก่ยกทรงเปิดเอาไว้ดูเพื่อผ่อนคลายสองรายการสุดท้ายบุกถิ่นไก่เก่งและสรุปผล ไก่ สู่สังเวียนที่เซียนไก่มักเชิดชูสังเวียนที่อยู่ในมาตรฐานการชนไก่ ไก่ทองอินเตอร์มหาลาภและเทิดไทยสนามนานาภาคอันดามันก็ใช้ไหลอีกสังเวียนที่ต้องไป ก็ต้องเป็นป้อบางเลนไก่ชนสร้างอาชีพและผลักดัน ช่วยสานฝันเกษตรกรไทยเกิดซุ้มดังทั่วประเทศอีกมากมายเกิดเป็นไก่ต้องชนเกิดเป็นคนต้องสู้ตายไก่ชนสร้างอาชีพและผลักดัน ช่วยสานฝันเกษตรกรไทยเกิดซุ้มดังทั่วประเทศอีกมากมายเกิดเป็นไก่ต้องชนเกิดเป็นคนต้องสู้ตาย เกิดมาเป็นไก่ต้องชน เกิดเป็นคนต้องสู้ตาย
มาเจอกับพวกเรานะฮะสรุปผลไก่วันเสาร์อาทิตย์นะครับเมื่อกี้เกิด
ครับ
ผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยนะครับก็มาใหม่เริ่มใหม่เลยสวัสดีครับไก่ชนเรียกทรัพย์นะครับ
สวัสดีครับขุนศึกไก่ชนครับ
สวัสดีจ้าสุดหล่อ energy หน่อยดี <laughs> energy หน่อยเข้าครั้งแรกนะมันก็ฝากน้องด้วย
ครั้งแรกตื่นเต้นตื่นเต้น
เก่งๆเขินๆอยู่นะจ๊ะหากผิดพลาดแบบใดนะก็ต้องขอโทษด้วยนะจ๊ะคุณพี่ก่อนอื่นเลยนะครับก็ก่อนจะไปก่อนจะมาเนาะเราก็ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์หลักอย่างเป็นทางการนะครับขอขอบคุณนะฮะขมิ้นแดงตาเพชรศิลาครับผลิตภัณฑ์คุณม็อบนั่นเองครับแล้วก็สมุนไพรมหาชัยฟาร์มของพี่ขวัญนานาภาคนั่นเองครับ
ครับ
ก็ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์หลักนะฮะที่อยู่กับเรามาอย่างยาวนานนะฮะตั้งแต่เริ่มเลยเนาะ
ครับ
อยู่ตั้งแต่เริ่มเลยจนถึงณปัจจุบันนะครับก็ต้องขอบคุณครับ และสำหรับพี่ๆนะฮะผู้ใหญ่ใจดีท่านไหนนะครับที่กำลังดูอยู่นะฮะก็
ใช่ครับ
อยากมาเป็นสปอนเซอร์พวกเราหรือว่าสปอนเซอร์บ้านไก่ชนนะครับก็สามารถทักมาที่
ครับ
Account TikTok ส่วนตัวเราได้เลยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นข้อความเนี่ยหรือว่าลิงก์ด้านใต้ก็สามารถทักได้ทั้ง2
ครับ
Account นี้ได้เลยนะครับหรือว่าบ้านไก่ชนท่านอื่นๆก็สามารถทักได้นะครับ
ครับ ครับ
ก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ
ครับฝากติดตามไปด้วยครับ
แล้วก็ไปที่กิจกรรมนะครับของเดือนธันวาคมนี้เลยบ้านไก่ชนของเราเล่นหนักเล่นจริงนะฮะแจกหนักมาก รางวัลใหญ่นะครับก็จะเป็นสกูปปี้นะฮะ1คันครับ Honda Wave นะฮะ 125i ตัวนี้ตัวแรงอีก1คันนะครับ
ครับ
แล้วก็แจกเป็นทองคำนะครับมูลค่า1บาท1รางวัลครับ50สตางค์อีก2รางวัลครับแล้วก็ทองคำ1สลึง5รางวัลนั่นเองครับ
ใช่ครับ
และรางวัลต่อมานะครับเป็นรางวัลลูกไก่ครับตัวนี้ก็แจกให้2ตัวเลยนะเป็นไก่ตัวผู้นะครับ ลุยครับลุยครับว่าวแห้งๆแน่หมูแฮมบอก <laughs> อาจจะตื่นเต้นอาจจะตื่นเต้นนิดหน่อยนะครับมาต่อที่รางวัลลูกไก่นะครับ2ตัวตัวนี้นะฮะก็แจกให้นะครับพ่อนะครับเป็นเจ้าทองสุกนั่นเองครับค่าตัว 5M นะฮะไม่ขายนะครับแม่นะครับเป็นกุมารจีนครับบวกยอดวิชาของหนุ่มลงหมี่นั่นเองครับ
สายเลือดไม่ธรรมดา
ตัวนี้ก็จี๊ดๆเลยนะฮะสำหรับที่แจกไปครับและอีก10รางวัลครับตัวนี้นะฮะก็แจกเป็นชุดยาไก่นะครับตัวนี้แจกให้10รางวัลเลยนะฮะก็จะมีขมิ้นแดงคุณม็อบนะครับผลิตภัณฑ์ของมหาชัยฟาร์มนะครับแล้วก็ เอาขมิ้นแดงคุณม็อบถูกแล้วเขาก็มหาชัยฟาร์มนะครับตัวนี้ก็แจกให้อีก10รางวัลเลยนะเซตละ10รางวัล10รางวัล10รางวัลเลย
ใช่ครับ
เฮ้ยไม่ใช่ <laughs> พูดใช่อย่างเดียวเลย อันนี้ก็จะแจกคุณม็อบขมิ้นแดงนะครับแล้วก็มหาชัยฟาร์มนะฮะตัวนี้ก็แจกให้เป็น10รางวัลเลยนะครับกิจกรรมนะฮะเริ่มไปแล้วนะฮะตั้งแต่วันที่
10 รางวัลครับ
13 ธันวาคมนะครับจนถึงวันที่ 31 ธันวาคมนะครับแล้วก็ประกาศผลนะครับวันที่
ใช่ครับ
6 มกราคมนี้นะครับก็รอติดตามได้เลยนะฮะว่าใครจะเป็นเจ้าของนะครับมอเตอร์ไซค์นะครับแมงกะไซคันนี้นะครับหรือว่าจะเป็นทองคำ ได้อะไรคุ้มหมดเลยนะสำหรับโปรของเดือนธันวาคมนี้เนาะ
ก็มาร่วมกิจกรรมกันเยอะๆนะครับ
ครับก็ใครนะฮะที่อยากเข้าร่วมกิจกรรมนะครับก็สามารถทักมาหาพวกเราได้เลยนะฮะที่ Account TikTok นะฮะจะเป็น2 Account นี้ได้เลยนะครับเป็นไก่ชนเรียกทรัพย์นะครับ
ใช่ครับ
search ได้นะ
ครับแล้วก็ขุนศึกไก่ชนนะครับ
แล้วก็มีลิงก์ด้านใต้ ครับก็สามารถทักมาได้ทั้ง2คนเลยนะครับหมดเขตวันที่ 31 ธันวาคมนี้นะครับอย่าลืมไปติดตามไปร่วมกิจกรรมกันเยอะๆนะครับ ก็ไปต่อ ทำไมอ่ะไปที่สรุปผลวันเสาร์ก่อนเลยนะครับเดี๋ยวให้ขุนศึกไก่ชนนะครับ
ได้ครับ
อ่ะวันเสาร์ครับ
มาที่คู่แรกครับเพชรโกศกฟาร์มนะครับที่เจอกับสอจิมมี่ฟาร์มนะครับสปป.ลาวนะคู่นี้ก็
ครับ
ยกเลิกกันไปนะครับ คู่ต่อมานะครับเป็นวัยรุ่นหลังเขตนะครับที่เจอกับวัยรุ่นหมู่12นะครับคู่นี้ก็ยกเลิกกันไปนะครับ
ครับ ครับเพราะว่าวัยรุ่นไอ้หลังเขตวัยรุ่นหลังเขตนะครับไก่ป่วยนะไม่พร้อมทำการแสดงครับ
ใช่ครับ คู่ต่อมาครับเป็นสอแพรวานะครับที่เจอกับชอไฟพเนียงนะครับก็เป็นทางสอแพรวานะครับที่เอาชนะไปนะ
ครับเก่งมากเลยนะสำหรับเจ้าตัวนี้นะเจ้าเพชรแดงนะครับเอาชนะไปได้ในยกที่4ครับคว้าเงินรางวัลกลับบ้านได้ครับ
ใช่ครับ ครับ
คู่ต่อไปครับ
คู่ต่อไปครับ ต่อมานะครับเป็นรัชเดชนะครับบวกเพชรเกรียงไกรนะครับสังกัดของพี่หมูแฮมบ้าไก่นะครับที่เจอกับราชสีห์อีสานฟาร์มนะครับคู่นี้ก็เสมอกันไปนะครับแบบสุดมันเลยนะ
ครับ เก่งทั้งคู่เลยนะครับทั้งของพี่หมูแฮมนะครับแล้วก็ราชสีห์ฟาร์มนะเจ้าแสนชัยของพี่หมูแฮมชื่อว่าเจ้าอันนี้เนาะเจ้าปืนกลเนาะตัวนี้ก็เก่งนะครับกินกันไม่ลงนะเสมอกันไปนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ คู่ต่อมานะครับก็เป็นราชเดชนะครับผมบวกเพชรเกรียงไกรนะครับของพี่หมูแฮมอีกแล้วนะครับส่งประกวด2ตัวนะครับ
ครับ
เจอกับหนองม่วงทีมนะครับก็เป็นทางของพี่หมูแฮมนะครับเพชรเกรียงไกรนะครับที่เอาชนะไปได้ในยกที่4นะครับ
เก่งมากครับสำหรับเจ้าตัวนี้ของพี่หมูแฮมครับเจ้า
ใช่ครับ
แดงมือปืนนะฮะตัวนี้ก็คว้าเงินรางวัลกลับบ้านไปได้ครับก็ยินดีกับพี่หมูแฮมด้วยนะจ๊ะชนะ1เสมอ1จ้ะ
ครับ ครับ
ครับคู่ต่อไปได้เลยฮะ
คู่ต่อมาครับเป็น นิวโหนงนะครับ
ครับ
พงศธรฟาร์มนะครับหนองบุญมากนะที่เจอกับสิทธิชัยนะครับคู่นี้ก็เสมอกันไปนะครับ
ครับ
คู่ต่อมานะครับเป็นคู่เอกร่วมรายการนะครับที่ไก่ทองอินเตอร์นะเจริญรอยฟาร์มนะครับที่เจอกับเท่าแก่น้อยนะครับก็เป็นเจริญรอยฟาร์มนะครับที่คว้าแชมป์กลับบ้านไปได้นะครับ
ยกที่3ครับคู่นี้ก็มันมากๆฮะสำหรับเจริญรอยฟาร์มกับทางของซุ้มเท่าแก่น้อยเนาะสมเป็นคู่เอกร่วมของวันเสาร์เลยนะ
ครับ คู่ต่อมานะครับก็เป็นสิงโตทองนะครับเจ้าแบทแมนนะที่เจอกับทีมงานน้องออนิวนะครับของเสียขาวสอถนัดฟาร์มนะครับเจ้าแดงหันษานะก็เป็น
ครับ
สิงโตทองนะครับเจ้าแบทแมนนะครับที่รวบแชมป์ไปนะครับในยกที่5นะครับก็ยินดีด้วยนะครับพร้อมย้ายค่ายนะ
ครับ
3.5M นะครับสู่เสโอชยันฟาร์มนะครับ
อ๋อก็ยินดีด้วยนะครับเก่งด้วยย้ายค่ายด้วยนะ
ครับ มาต่อกันที่วันอาทิตย์เลยนะครับผมส่งท้ายไก่ชนเล็กซับเลยครับ
ได้ครับ ครับวันอาทิตย์นะครับก็มีทั้งหมด3สนามนะฮะจะเป็นสนามมหาลาภนะครับสนามทายาทมังกรแล้วก็นานาภาคครับไปที่สนามมหาลาภก่อนเลยนะครับ
ครับ
สนามมหาลาภนะฮะเอาคู่ ยกเลิกก่อนเลยนะครับคู่นี้ก็เพชรเหล็กนะครับที่เจอกับทางของสอหมื่นกล้าครับคู่นี้ยกเลิกไปนะครับเนื่องจากทางของ สักครู่นะ <laughs> คือบอกอันนี้อย่าไปตื่นเต้น เองยกเลิกไปนะครับบันเทิงสายย่อนะฮะที่เจอกับทางของไก่ชนอินดี้ครับคู่นี้นะฮะก็ยกเลิกกันไปนะครับ
ครับ
และคู่ต่อมาครับเพชรบ้านเอื้อครับที่เจอกับทางของอำนาจราชสีห์ครับคู่นี้ก็ อำนาจเพชรบ้านเอื้อครับชนะไปได้นะฮะคว้าเงินรางวัลกลับบ้านไปได้ครับคู่ต่อมาครับทรัพย์เศรษฐีครับที่เจอกับทางของสวารุณีครับคู่นี้ครับเก่งทั้งคู่นะฮะกินกันไม่ลงเลยนะฮะก็เสมอกันไปนะคู่ต่อมาครับไผ่เจริญทรัพย์ครับที่เจอกับทางของปออรุณฉายครับคู่นี้เก่งอีกแล้วฮะก็เสมอกันไปกินกันไม่ลงนะครับคู่ต่อมาครับซุปเปอร์บอลครับที่เจอกับทางของสิริรุ่งเรืองฮะคู่นี้นะครับซุปเปอร์บอลนะครับก็ชนะไปได้ในยกที่3ครับทางของสิริรุ่งเรืองนะฮะไม่เอาไก่เข้านะครับยกที่3ก็ทำให้ซุปเปอร์บอลนะครับคว้าเงินรางวัลกลับบ้านไปได้ครับตัวนี้นะฮะต้องบอกเลยว่าเก่งมากๆครับสำหรับเจ้าโกหังฮะของทางซุปเปอร์บอลครับสายดีด้วยนะสำหรับตัวนี้ครับ
ครับ ครับ ครับ
ทางเขาบอกว่าแม่นะครับเป็นคู่เกิดของบาเลสครับอยู่กับทางของสจอาร์มนะฮะอยุธยาครับเป็นแชมป์เงินล้านมหาลาภ2สมัยนะเจ้าตัวนี้นะสายเดียวกับทางของเจ้า191ฮะแชมป์ 30M นั่นเองครับ
ครับ
สายแม่นะครับพี่บอลบอกว่าเป็นคนเพาะออกมานะครับพ่อนะฮะเป็นมหาโชคครับเป็นแชมป์เงินล้านมหาลาภ3ไฟนะเป็นสายมหานครบวกอาราดินร้อยเลยนะครับบอกเลยสายเลือดเดือดๆทั้งนั้นเลยนะก็ยินดีด้วยนะครับสำหรับทางของซุปเปอร์บอลครับ
ครับ
คู่ต่อมาครับมอมีชัยครับที่เจอกับทางของโชคเดชาครับคู่นี้นะฮะก็ทำให้มอมีชัยนะฮะชนะคว้าเงินรางวัลกลับบ้านไปได้ในยกที่4ครับ
ครับ
เก่งมากสำหรับคู่นี้ฮะ ไปต่อที่สนามทายาทมังกรเลยฮะ คู่ยกเลิกนะฮะน้องฟีฟ่าฟาร์มครับที่เจอกับทางของรัฐนนท์ฟาร์มนะครับคู่นี้ก็ยกเลิกไปครับ เป็นในทางด้านของรัฐนนท์ฟาร์มนะฮะยกเลิกไปครับคู่ต่อมาครับน้องฟีฟ่าฟาร์มครับโอ้โหน้องฟีฟ่าฟาร์ม for fun ทั้งนั้นเลย น้องฟีฟ่าฟาร์มครับที่เจอกับทางของชาริฟฟาร์มครับคู่นี้นะฮะเก่งทั้งคู่ครับกินกันไม่ลงเสมอกันไปครับ
ครับ
คู่ต่อมาครับโชคปิยะครับที่เจอกับทางของร้อยองศานะครับคู่นี้นะฮะก็โชคปิยะนะครับชนะไปได้ในยกที่4ครับคว้าเงินรางวัลกลับบ้านไปได้ครับ
ครับ
คู่ต่อมาครับสอกระแทกแรงฮะที่เจอกับทางของน้องภูผาสวัสดีจ้าคุณหมูแฮม มาเดินดุ่มๆนะโชว์หน้า FC เด้อ
สวัสดีครับฝากน้องๆไว้ด้วยนะครับด้วยฝากน้องไว้นะครับเด้อน้องๆมันก็ต้องพัฒนาขึ้นมาสิมาเบิ่งแต่หมูแฮมหมูแฮมอยู่น้องๆก็ต้องมีตัวตนขึ้นมานะครับได้ฝากไว้นำนะครับ
เขา
สดๆกับบทไม่มีเบิ่งเอารวดพี่น้องครับเฮ็ดได้ไงง่ายๆเลยนะครับเด้อยังไงฝากไว้นำ บ่แม่นหยังดอก ของหมูแฮมสนาหลายตัวกันเลยของมาซื่อๆหรอก <laughs> แกนี่ไปก่อน
<laughs> เขาเบื่อหน้าหมูแฮมแล้วมั้ง มาเมื่อกี้ถึงไหนนะสอกระแทกแรงเหรอ
สองกระแทกแรก
สอกระแทกแรงครับที่เจอกับทางของน้องภูผาฮะคู่
ของโปรออสนั่นแหละโปรออส 132M อ่ะ
อ๋อ ของโปออสโอเคชนะไปได้นะครับในยกที่4ครับคว้าเงินรางวัลกลับบ้านไปได้ครับสำหรับเจ้าจันเจ้านะตัวนี้ก็เก่งมากๆครับคู่ต่อมาครับปอปรินฮะที่เจอกับทางของวัยรุ่นหมู่12ครับคู่นี้นะฮะก็เป็นในทางของปอปรินนะครับชนะไปได้ในยกที่2นั่นเองครับไก่ตัวนี้ก็เก่งไม่แพ้กันนะคู่ต่อมาครับเพชรหนองทุ่มฮะสังกัด3พลังหนุ่มครับที่เจอกับทางของพี่ฟอร์ดน้องนาวานะครับคู่นี้เป็นคู่เอกนะฮะก็
ครับ
ทางของเพชรหนองทุ่มนะฮะชนะไปได้ครับและคว้าเงินรางวัลกลับบ้านไปครับ
ครับ
คู่นี้ก็ชนะไปยกที่3นะคว้า 4.4M กลับบ้านครับอันนี้ก็เป็นของสนามทายาทมังกรครับต่อมาครับไปที่สนามนานาภาคครับ คู่ยกเลิกนะฮะก็จะมี ก็อะไรกูติดกอไก่กอวิวัฒน์ครับที่กอวิวัฒน์กวิรัตขออภัยครับกวิรัตครับบ้านใหญ่บ่อดินที่เจอกับทางของชอสุภชัยครับคู่นี้ก็ยกเลิกไปครับคู่ต่อมาครับกทรงสิริชัยบวกอินซีโอ้อินซีอะไรล่ะอินเดียแดงที่เจอกับทางของประลองยุทธครับคู่นี้ก็ยกเลิกกันไปครับ
ก่อวิรัต ครับ ครับ
คู่ต่อมาครับ สอบุญโชคครับที่เจอกับทางของตอชนะชัยครับคู่นี้ก็ยกเลิกกันไปครับ
ครับ
คู่ต่อมาครับนัทนายฟาร์มครับที่เจอกับทางของสอสกายคู่นี้ก็หมูแฮมป้าสอสกายถ้าจำไม่ผิดนะครับ
ใช่
ยกเลิกไปนะครับ
น่าเสียดายมาก
ของนัทนายนะครับถอนออกเนาะ คู่ต่อมาครับปอเจริญพร99ครับที่เจอกับทางของปิงปองเพชรสีทองนะคู่นี้ปอเจริญพร99นะครับชนะคว้าชัยกลับบ้านไปได้ครับ
ครับ
แล้วก็คู่ต่อมาครับเด็กเข้ครับที่เจอกับสอรานคาครับคู่นี้เสมอกันไปครับกินกันไม่ลงนะ
ครับ
คู่ต่อมาครับสอสกุลสิริรุ่งเรืองครับที่เจอกับทางของโชคชัยวิทย์ครับคู่นี้ก็เก่งทั้งคู่เลยเนี่ยกินกันไม่ลงเสมอกันไปครับมีผลคู่เดียวเองนะที่เหลือยกเลิกกับเสมอนะครับ ก็จะเป็นคู่ของปอเจริญพร99นะฮะที่มีผลนะครับที่เหลือเสมอ
เสมอกันเยอะมาก
เลิกกันไปแล้วก็ยกเลิกนะครับ อันนี้นะฮะก็เป็นโปรแกรมวันเสาร์อาทิตย์นะครับสรุปมาให้แล้วนะจ๊ะมีไก่เก่งกำเนิดไก่เก่งก็เยอะนะครับวันเสาร์ก็จะเป็นเจ้า
ใช่
โกหังเนาะเอ้ยไม่ใช่เจ้าโกหังของกูเจ้าอะไรนะ
ไม่ใช่ วันเสาร์ก็เป็น เจ้าแบทแมน
เจ้าแบทแมนนะครับที่ย้ายค่ายไปอยู่กับทางของเซลโอชยันฟาร์มด้วยค่าตัว 3.5M ครับก็
ครับ
ยินดีกับทั้ง2ฝ่ายเลยเนาะยินดีกับทางของซุ้มแล้วก็ทางของเซลโอด้วยครับได้ไก่เก่งไป
ครับกำเนิดไก่เก่งกันเยอะมาก
ครับ
นะครับ
วันเสาร์ก็เกิดไก่เก่งนะเจ้าโกฮังนั่นไงตัวนั้นก็เก่งนะครับชนะลูกของกุมารจีนไม่ใช่ลูกกุมารจีนลูกของอะไรนะ ของพี่โออ่ะชยันฟาร์มนะครับชนะไปนะฮะก็จบแล้วนะฮะสำหรับเสาร์แล้วก็อาทิตย์นะครับไปกิจกรรมอีกหนึ่งรอบไปให้คุณ
ครับ นะ กิจกรรมอีกสักรอบหนึ่ง
ศึกไก่ชนนะครับ
นะครับกิจกรรมส่งท้ายปีนะครับ
ครับ
แจกรวมมูลค่ากว่า 400,000 เลยนะครับ มาที่รางวัลแรกครับสกูปี้นะครับ1คันนะครับแล้วก็ Honda Wave 125นะครับอีก1คันนะครับผมรางวัลต่อมาก็เป็นทองคำนะครับ1บาทนะครับ1รางวัลนะครับแล้วก็50สตางค์2รางวัลนะครับ1สลึงอีก5รางวัลนะครับ
ครับ
รางวัลต่อมานะครับก็เป็นลูกไก่นะครับ2รางวัลนะครับพ่อทองสุกนะครับค่าตัว 5M ไม่ขายนะครับแม่กุมารจีนนะครับบวกคู่เกิดยอดวิชานะครับของพี่หนุ่มของหนุ่มลงหมี่นะครับ แล้วก็ชุดยาเลี้ยงไก่นะครับอีก
ครับ
10รางวัลนะครับ
ก็จะเป็นของสปอนเซอร์เราหมดเลยนะจะเป็นของพี่ขวัญของคุณม็อบนะครับของขมิ้นแดงเพชรศิลานะครับให้ไปเลย10รางวัลนะครับ
ครับเป็น ครับ ครับ
ก็ใครนะครับที่อยากเข้าร่วมกิจกรรมนะครับไปทักหาพวกเราได้เลยนะครับ search ใน TikTok ก็ได้นะครับเป็น
ครับ
ไก่ชนเรียกทรัพย์หรือว่าคุณเสือไก่ชนได้เลยนะฮะสามารถทัก
ขุนศึกไก่ชนนะครับ
inbox เข้ามาได้เลยนะครับหมดเขตนะฮะวันที่31ธันวาคมนี้นะครับและประกาศผลวันที่เท่าไหร่ครับ
ครับ ครับผม วันที่6มกราคมนี้นะครับผม
มกรานะครับอย่าลืมไปร่วมสนุกกันเยอะๆนะครับ
ก็ครับ ครับ
นะจ๊ะ และเสาร์หน้า <laughs> เสาร์หน้าจะเป็นยังไงนะครับจะกำเนิดไก่เก่งอีกไหมนะฮะรอติดตามได้เลยครับ
ครับรอติดตามกันครับ
วันศุกร์นี้จะมา เขาบอกว่าอะไรอ่ะหมายถึงอะไรนะวันศุกร์นี้นะครับก็จะมา แจ้งคู่ล่วงหน้าให้นะครับสำหรับวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์นะครับรอติดตามได้เลยครับ
ครับ
มีอะไรจะฝากไหมช่องเชิงอะไรอย่างนี้
ก็ฝากช่อง TikTok ด้วยนะครับส่วนตัวนะครับขุนศึกไก่ชนนะครับ
ครับ
ใครที่อยากร่วมกิจกรรมนะครับก็ทักมาได้เลยนะครับ ทั้ง2ช่องทางนะครับ
แค่นี้
ครับ
แค่นี้อ่ะก็ใครนะครับที่อยากเข้าร่วมกิจกรรมนะหมดเขต31นี้นะครับอย่าลืมไปร่วมสนุกกันเยอะๆ
เก่ง
เพื่อได้มอไซค์นะเอาไปขับแง้นปีใหม่เด้อ2 คันนะ ได้ลูกไก่ก็คุ้มนะได้ทองก็คุ้มคุ้มหมดเลยยาชุดยาเลี้ยงไก่นะครับก็คุ้มอย่าลืมไปร่วมสนุกกันได้เยอะๆนะจ๊ะกันได้เยอะๆกันเยอะๆนะจ๊ะ
ครับ
ทัก inbox พวกเรามาได้เลยนะครับตามชื่อนี้เลย ที่ TikTok นะจ๊ะ
ใช่ครับ
ขออ่านคอมเมนต์ได้ไหมตอนนี้คนดูเท่าไหร่แล้วอะ สวัสดีจ้าคุณพี่ ช่วงนี้ก็จะได้เห็นหน้าพวกเราบ่อยๆนะจ๊ะ เรียกทรัพย์คือแพ้เสียงในหัวแท้ มันแพ้เสียงในหัวเดียวมันเป็นอย่างนี้แหละไม่มีพี่ชบาไงคอยเบรกแพ้เสียงในหัว <laughs> รู้เลยอันเนี้ย มันมาได้ มีชุดเครื่องนอนโตโต้ไหมคะซาตินเหรอหลับสบายเหรอ สวัสดีคนดูที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับ ใครที่เข้ามาแล้วนะครับยังไม่ได้ไปร่วมกิจกรรมนะครับก็ไปร่วมกิจกรรมได้เลยนะครับหมดเขต31นี้และประกาศผลวันที่6มกรานะครับ
ครับ
ติดต่อพวกเราทั้ง2ช่องทางมาได้เลยนะจ๊ะใน TikTok จ้ะ ก็วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ
ครับ
และเจอกันตอนวันศุกร์อีกหนึ่งทีนะครับก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับใครอยากดูอะไรนู่นนี่นั่นไลฟ์สดทักมาได้เหมือนกันนะจ๊ะดูได้หมดจากคลิปกงคลิปเก่าอาทิตย์หน้าเข้าด้วยกันอีกนะครับดูวิบัติดีครับ <laughs> อ่ะรอติดตามได้เลยนะฮะสำหรับวันศุกร์นี้นะครับเดี๋ยวเจอกันอีกหนึ่งรอบมาประกาศ
ครับ
มาแจ้งคู่ล่วงหน้าให้อีกหนึ่งทีครับรอติดตามได้เลยจ้ะ
ครับ
ปิดจบดิ ปิดจบดิ
ก็ฝากพวกเราไว้ด้วยนะครับคุณซึกไก่ชนนะครับแล้วก็ ไก่ชนเรียกทรัพย์นะครับ
แค่นี้
แค่นี้แหละ
<laughs> อ่ะสำหรับวันนี้นะครับก็ประมาณนี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับวันศุกร์ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
คุณจะบ้า
ได้
เสียนไก่จ๋าเหล่าบรรดานักเลงไก่ ผู้ที่มีใจศรัทธากีฬานี้ ก่อนออกชนต้องสุ่มเลี้ยงให้ดีๆบ้านไก่ชนนี้คือแหล่งรวบรวมข่าวสารวงการไก่ เกิดมาดังเปิดมาฟังความเป็นมา ประวัติไก่ซุปตาตัวเก่งๆในเมืองไทยเปรียบคู่ต่อสัปดาห์ต้องพูดจาภาษาไก่ ไก่ยกทรงเปิดเอาไว้ดูเพื่อผ่อนคลายสองรายการสุดท้ายบุกถิ่นไก่เก่งและสรุปผลไก่ สู่สังเวียนที่เซียนไก่มักเชิดชูสังเวียนที่อยู่ในมาตรฐานการชนไก่ ไก่ทองอินเตอร์มหาลาภและเทิดไทยสนามนานาภาคอันดามันก็ใช้ไหลอีกสังเวียนที่ต้องไป ก็ต้องเป็นป้อบางเล เกิดมาดังเปิดมาฟังความเป็นมา ประวัติไก่ซุปตาตัวเก่งๆในเมืองไทยเปรียบคู่ต่อสัปดาห์ต้องพูดจาภาษาไก่ ไก่ยกทรงเปิดเอาไว้ดูเพื่อผ่อนคลายสองรายการสุดท้าย บุกถิ่นไก่เก่งและสรุปผลไก่ สู่สังเวียนที่เซียนไก่มักเชิดชู สังเวียนที่อยู่ในมาตรฐานการชนไก่ ไก่ทองอินเตอร์มหาลาภและเทิดไทย สนามนานาภาคอันดามันก็ใช้ไหล อีกสังเวียนที่ต้องไป ก็ต้องเป็นป้อบางเลน ไก่ชนสร้างอาชีพและผลักดัน ช่วยสานฝันเกษตรกรไทย เกิดซุ้มดังทั่วประเทศอีกมากมาย เกิดเป็นไก่ต้องชน เกิดเป็นคนต้องสู้ตาย ไก่ชนสร้างอาชีพและผลักดัน ช่วยสานฝันเกษตรกรไทย เกิดซุ้มดังทั่วประเทศอีกมากมาย เกิดเป็นไก่ต้องชน เกิดเป็นคนต้องสู้ตาย เกิดมาเป็นไก่ต้องชน เกิดเป็นคนต้องสู้ตาย